สวัสดีค่ะ เรามานำเสนอลำโพงแกนร่วม3ทางรุ่น TS-6575 นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด2แบบค่ะ จะมีแบบ 1 ดอกและ 2 ดอกนะคะ แนะนำให้ลูกค้าซื้อ 2 ดอกจะคุ้มกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับฝาอุปกรณ์ให้นะคะ หน้าดอกเรียบเงาโดนน้ำได้ไม่พังง่ายนะคะจำนวนวัตต์ 120 วัตต์กำลังขับ 120-500 วัตต์ ค่าโอห์ม 4 โอห์ม ความเร็วในการขับ 90 เดซิเบลนะคะ ตัวนี้นะคะหน้าดอกจะกว้าง 170 มิลลิเมตรค่ะ สูง 70 มิลลิเมตรนะคะ แม่เหล็กจะกว้าง 80 มิลลิเมตรหนา 15 มิลลิเมตรค่ะ ตัวนี้นะคะโครงเหล็กเขานะคะจะปั๊มเป็นสีดำค่ะ แข็งแรงระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีนะคะ ไว้คอยอย่างดีอัดได้นานทนความร้อนได้สูงค่ะ ฝาครอบดอกลำโพงนะคะจะเป็นแบบตะแกรงเหล็กแข็งแรงกันสิ่งแปลกปลอมได้เป็นอย่างดีนะคะ ด้านหลังนะคะเชื่อมต่อง่ายค่ะมีสัญลักษณ์บอกขั้วบวกขั้วลบอย่างชัดเจนเลยนะคะ ด้านนี้จะเป็นขั้วบวกค่ะส่วนอีกด้านจะเป็นขั้วลบนะคะ เดี๋ยวทางร้านนะคะจะมาทดสอบเสียงให้ฟังกันค่ะ เป็นไงบ้างคะ เสียงแหลมสดใสเสียงกลางชัดเจนเสียงเบสนุ่มลึกครบจบในตัวเดียวแนะนำเลยค่ะ สินค้าของเรามีรับประกันทุกชิ้นเลยนะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ทางร้านเรามีแอดมินคอยให้บริการตลอดเวลา เพื่อไม่ให้พลาดสินค้าใหม่ๆจากร้านเราอย่าลืมกดติดตามร้านค้าของเราให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ